เรียกได้ว่าเทรนด์ของการใช้เครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ได้เข้ามาแทนที่เครื่องบินที่มีบทบาทเฉพาะทางเพียงอย่างเดียว ตั้งแต่ช่วงปลายทศวรรษที่ 1980 และแพร่หลายไปทุกๆกองทัพอากาศในอีก 10 ปีถัดมา แต่ไม่เพียงกองทัพอากาศเท่านั้น กองทัพเรือที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่างกองทัพเรือสหรัฐรวมถึงนาวิกโยธิน ก็ยังคงมีเครื่องบินในแบบตระกูล Hornet ที่เป็นกำลังหลักมาตั้งแต่ 30 ปีที่แล้ว และยังคงถูกใช้งานมาจนถึงปัจจุบัน Military Tips by LT ตอนที่ 24 พบกับ McDonnell Douglas F/A-18 Hornet ในรุ่น AB และ CD ที่ถึงแม้จุดกำเนิดของมันจะพ่ายแพ้ให้กับการแข่งขันเครื่องบินขับไล่ของกองทัพอากาศต่อ F-16 Fighting Falcon แต่ในกองทัพเรือมันกลับเฉิดฉายด้วยความสามารถในการปฏิบัติภารกิจที่หลากหลาย ก่อนจะไปรับชมอย่าลืม Subscribe ช่อง LT Studio และหากชื่นชอบฝากกดไลค์และแชร์ไปให้เพื่อนๆของท่านได้รับชมด้วยครับ ความเดิมจากโครงการพัฒนา VFAX ของกองทัพเรือสหรัฐในครั้งแรก ช่วงทศวรรษที่ 1960 อันเป็นความต้องการที่จะพัฒนาเครื่องบินขับไล่ที่จะเติมเต็มกับเครื่องบินขับไล่คลองอากาศขนาดใหญ่ในขณะนั้น ในชื่อโครงการ TFX โดยโครงการนี้ดูจะนำเอาหลักนิยมเก่าๆของกองทัพเรือที่ต้องการเครื่องบินหลายบทบาทที่รวมอยู่ในเครื่องบินเพียงแบบเดียวมาใช้งาน หลังจากนั้นโครงการนี้ก็ได้ถูกเพิกเฉยหลังจากมีโครงการ VFX ขึ้นมาใหม่ และกลายมาเป็นเครื่องบินขับไล่คลองอากาศ F-14 ในช่วงต้นทศวรรษที่ 1970 แต่ทว่าหลังจากที่กำลังพัฒนา F-14 กลับพบว่ามันไม่มีขีดความสามารถในการโจมตีภาคพื้นดิน และมันยังมีราคาที่สูงจนเกินไปที่จะนำมาทดแทนเครื่องบินขับไล่โจมตีทั้งกองทัพเรือ โครงการ VFAX จึงถูกนำมาปัดฝุ่นใหม่อีกครั้งในทศวรรษที่ 1970 ในการประชุมเพื่ออนุมัติงบประมาณประจำปี 1975 ของสหรัฐ มีคณะกรรมการเสนอให้ตัดงบโครงการ VFAX แต่ในท้ายที่สุดจึงมีเพียงการปรับย้ายงบประมาณกว่า 20 ล้านเหรียญไปยังโครงการใหม่ที่ชื่อ NACF Navy Air Combat Fighter โดยได้กำหนดไว้ว่าโครงการใหม่นี้จะต้องมีต้นทุนที่ถูกกว่าเครื่องบิน F-14 และนำมาทดแทนเครื่องบินแบบ F-4 Phantom II และ LTV A7 Corsair ได้ ในขณะที่สภาคองเกรสกำลังศึกษาข้อดีและข้อเสียต่างๆของโครงการ VFAX NACF และ ACF ทั้งกองทัพอากาศและกองทัพเรือสหรัฐต่างได้เดินหน้าโครงการของตน จนในปลายปี 1974 โครงการ ACF ของกองทัพอากาศกำลังขับเคี่ยวกับการทดสอบเครื่องบินต้นแบบของ General Dynamics YF-16 และ Northrop YF-17 ในเวลาเดียวกันนั้น ผู้บัญชาการฐานเรือได้สรุปความต้องการที่สมบูรณ์แบบของโครงการ VFAX และสั่งให้กองบัญชาการระบบทางอากาศของกองทัพเรือ เตรียมร้องขอคู่สัญญาเอกชนเพื่อเริ่มการพัฒนา แต่จากข้อสรุปของคณะกรรมการงบประมาณทำให้ต้องปรับเปลี่ยนมาร่วมกับโครงการ ACF ของกองทัพอากาศแทน แต่เนื่องจากทั้งการออกแบบของ General Dynamics และ Northrop ไม่ได้เป็นการสร้างเครื่องบินต้นแบบสำหรับใช้งานบนเรือบรรทุกเครื่องบินเลย ทางกองทัพเรือจึงประกาศหาบริษัทที่จะมาพัฒนาข้อตกลงร่วมมือในเครื่องบินขับไล่ Carrier Base ระหว่างโครงการ NACF ที่หลังจากประกาศความต้องการออกไปแล้ว McDonnell Douglas และ Northrop ได้ตอบร่วมเข้าในทีมเดียวกันในวันที่ 2 ตุลาคมปี 1974 โดยมี McDonnell Douglas เป็นคู่สัญญาหลัก และในวันเดียวกันนั้น General Dynamics และ LTV ก็ได้รวมทีมและเข้าร่วมโครงการด้วยเช่นกัน โดย General Dynamics จะเป็นคู่สัญญาหลักให้กับกองทัพอากาศ ส่วน LTV จะเป็นคู่สัญญาหลักให้กับกองทัพเรือในการดัดแปลงเครื่องบินต้นแบบ YF-16 มาใช้งานบนเรือบรรทุกเครื่องบิน คำตอบรับจากทั้งสองทีมนำไปสู่เครื่องบินต้นแบบของ LTV ที่ดัดแปลงมาจาก YF-16 ที่มีรหัส 1601 และ 1600 ในขณะที่ McDonnell Douglas ได้เสนอโมเดล 267 ที่มีพื้นฐานมาจากเครื่องบิน YF-17 เบื้องต้นต้นแบบทั้งสองทีมยังไม่เป็นที่ยอมรับของกองทัพเรือสำหรับใช้งานบนเรือบรรทุกเครื่องบิน จึงได้มีการปรับปรุงแก้ไขจุดบกพร่องหลังจากนั้น ในวันที่ 13 มกราคม 1975 กองทัพอากาศได้ประกาศให้การออกแบบของ General Dynamics เป็นผู้ชนะในการแข่งขัน ACF และกลายมาเป็นเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ของกองทัพอากาศ F-16 Fighting Falcon ในเวลาต่อมา ในส่วนของโครงการ NACF ยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่อง และถึงแม้ว่าการออกแบบจากทาง LTV จะได้รับพื้นฐานหลาย ๆ ด้านมาจาก F-16 แต่กองทัพเรือกลับตัดสินใจอย่างแน่วแน่ว่าการออกแบบของ McDonnell Douglas ที่มีพื้นฐานมาจาก YF-17 เท่านั้นที่จะเหมาะสมกับกองทัพเรือ ทำให้ในวันที่ 2 พฤษภาคม 1975 กองทัพเรือสหรัฐก็ได้ประกาศให้การออกแบบของ McDonnell Douglas เป็นผู้ชนะ และได้เป็นคู่สัญญาในการพัฒนาอากาศยานร่วมกับ General Electric เป็นผู้พัฒนาเครื่องยนต์ เวลาต่อมากองทัพเรือจึงได้ให้ทั้ง McDonnell Douglas และ Northrop เริ่มพัฒนาอากาศยานใหม่ โดยนำหลักการต่างๆมาจาก YF-17 จนถึงในวันที่ 1 มกราคมปี 1977 2 ปีถัดมา รัฐมนตรีกระทรวงกองทัพเรือ จึงได้ประกาศชื่ออย่างเป็นทางการของเครื่องบินแบบนี้ว่า F-18 Hornet ในการผลิตอากาศยานทั้งสองบริษัทจะแบ่งงานกันโดย McDonnell Douglas จะรับผิดชอบในงานประกอบขั้นสุดท้าย รวมถึงการผลิตชิ้นส่วนปีก ชุดแผ่นหาง และลำตัวในส่วนหน้า ส่วนทาง Northrop จะดูแลชิ้นส่วนลำตัวในช่วงหลังและแผ่นหางดิ่ง นอกจากนี้ยังมีการแบ่งว่า McDonnell Douglas จะเป็นคู่สัญญาในการผลิต F-18 สำหรับเวอร์ชั่นในการใช้งานบนเรือบรรทุกเครื่องบิน ส่วน Northrop จะรับงานในส่วนของ F-18L รุ่นใช้งานกับสนามบินทางบกทั่วไป ที่คาดหวังว่าจะทำตลาดส่งออกในต่างประเทศ ต้นแบบของ F-18 มาจากโมเดลที่ชื่อ 267 ของ McDonnell Douglas ที่ดัดแปลงมาจาก YF-17 เพื่อนำมาใช้งานบนเรือบรรทุกเครื่องบิน โครงสร้างลำตัวและช่วงล่างรวมถึงตะขอเกี่ยวฮุก ถูกทำให้มีความแข็งแรงมากขึ้น ปีกสามารถพับเก็บขึ้นมาด้านบนได้เพื่อลดพื้นที่ในการจอด และล้อหน้าโนสเกียร์ติดตั้งอุปกรณ์ที่ใช้ส่งอากาศยานขึ้นจากเรือโดยคาตาพัลต์ และฐานล้อหลักขยายความกว้างให้เพิ่มมากขึ้น และเพื่อให้ตรงกับความต้องการของกองทัพเรือ ขนาดของถังเชื้อเพลิงจึงถูกขยายเพิ่มไปอีก 4,460 ปอนด์ โดยการขยายแนวสันกลางลำตัว และเพิ่มพื้นที่เก็บเชื้อเพลิงในปีกทั้งสองข้าง ขนาดของพื้นที่ผิวปีก แผ่นหาง และลำตัวในส่วนท้ายมีขนาดใหญ่ขึ้น ซึ่งการขยายขนาดนี้ทำให้น้ำหนักตัวเครื่องบินพร้อมเชื้อเพลิง เพิ่มขึ้นไปอีก 10,000 ปอนด์ รวมเป็น 37,000 ปอนด์ ระบบควบคุมการบินถูกแทนที่ด้วยระบบ Fly by Wire เช่นเดียวกับ F-16 อ้างอิงจากแผนดั้งเดิม มีความต้องการเครื่องบิน F-18 3 รูปแบบจำนวน 780 ลำ โดยแบ่งเป็นเครื่องบินที่นั่งเดี่ยว F-18A และเครื่องบินโจมตี A-18A ที่มีความแตกต่างตรงที่ระบบเอวิโอนิกที่ติดตั้ง ส่วนแบบที่ 3 คือ TF-18A อันเป็นเครื่องบินฝึก 2 ที่นั่งที่ยังคงมีขีดความสามารถเทียบเท่า F-18A แต่ลดลงเพียงปริมาณเชื้อเพลิงที่บรรทุกได้ หลังจากมีการปรับปรุงระบบเอวิโอนิก ระบบแสดงผล Multifunction Display และการออกแบบจุดติดตั้งอาวุธภายนอกแบบใหม่ ทำให้เครื่องบิน F-18A และ A-18A สามารถรวมกันเป็นเครื่องบินลำเดียวได้ ในปี 1980 เครื่องบินแบบนี้จึงถูกเรียกว่า FA-18A ส่วนเครื่องบินฝึก TF-18A จึงได้เปลี่ยนชื่อเป็น FA-18B โดยชื่อนี้มีการใช้อย่างเป็นทางการในปี 1984 Northrop ได้พัฒนา F-18L สำหรับใช้งานบนสนามบินภาคพื้นดิน และคาดหวังที่จะทำตลาดในต่างประเทศ เครื่องบิน F-18L นี้มีขนาดที่เบากว่า F/A-18 และบรรทุกอาวุธได้น้อยกว่า แต่ทว่าหุ้นส่วนทั้งสองบริษัทกลับกำลังจะเกิดปัญหาระหว่างกัน เมื่อทั้ง McDonnell Douglas และ Northrop ได้แข่งขันการทำตลาดเพื่อขายเครื่องบินของตนในต่างประเทศ ที่ดูเหมือนว่า McDonnell Douglas กำลังพยายามนำ F/A-18 มาแข่งขันโดยตรงกับ F-18L ของ Northrop จึงทำให้ Northrop ได้ยื่นฟ้อง McDonnell Douglas ในข้อหาละเมิดข้อตกลงในการนำเทคโนโลยี F-18L มาใช้ใน F/A-18 และขายให้กับต่างประเทศ แต่ทาง McDonnell Douglas ก็ได้ฟ้องกลับในข้อหาว่า Northrop ได้นำเทคโนโลยีของ F/A-18 มาใส่ใน F-20 อย่างผิดกฎหมาย ผลของคดีคือ McDonnell Douglas ยอมจ่ายเงินให้กับ Northrop เป็นจำนวน 50 ล้านเหรียญสหรัฐ เพื่อแลกกับการได้สิทธิ์ในการขาย F/A-18 ได้อย่างอิสระ นอกจากนี้ทั้งสองบริษัทยังได้ตกลงกันให้ McDonnell Douglas เป็นผู้รับเหมาหลักในการผลิตอากาศยานและจำหน่าย ส่วน Northrop จะเป็นผู้รับเหมาช่วงในการผลิตชิ้นส่วนลำตัวในส่วนท้ายให้กับ F/A-18 ทั้งสายการผลิต ในท้ายที่สุด F-18L ก็ไม่สามารถทำตลาดสู้คู่แข่งใดๆได้ และปิดตัวลงไปในที่สุดเช่นเดียวกับ F-20 F/A-18A ลำแรกเปิดตัวในปี 1978 และได้ทำการบินครั้งแรกในวันที่ 18 พฤศจิกายนปีเดียวกัน หลังจากที่สายการผลิตสำหรับเข้าประจำการของ FA-18AB ได้ถูกสร้างขึ้นมาถึง 380 ลำ ก็มีการปรับปรุงเป็น FA-18C ในปี 1987 การออกแบบ F/A-18 Hornet จะมีทั้งรุ่น 1 ที่นั่ง AC และรุ่น 2 ที่นั่ง B และ D โดยที่เครื่องบิน 2 ที่นั่งนั้นจะมีขีดความสามารถเทียบเท่ากับเครื่องบินที่นั่งเดี่ยวทุกประการ มีเพียงปริมาณเชื้อเพลิงที่น้อยกว่า การออกแบบบริเวณปีกจะมีการขยายขนาดส่วนที่เรียกว่า Leading Edge Extension LEX จากขอบชายหน้าปีกไปถึงลำตัวส่วนหน้าบริเวณห้องนักบิน ตรงด้านบนจะมีครีบที่ติดตั้งเพิ่มเข้ามาเพื่อลดแรงกระพือที่เกิดจากกระแสอากาศ รูปทรงปีกลู่หลังที่ชายหน้า แต่ไม่ได้ทำมุมมากนักประมาณ 20 องศา และมีพื้นที่ผิวปีกขนาดใหญ่เพื่อสร้างแรงยกให้กับเครื่องบินในการขึ้นและลงบนเรือบรรทุกเครื่องบิน ปีกสามารถพับเก็บได้เพื่อลดพื้นที่ในการจัดเก็บบนดาดฟ้า และลงเก็บเครื่องบินภายในลำเรือ เครื่องยนต์ทั้งสองเรียงคู่กันภายในลำตัว มีช่องดูดอากาศทรงโค้งเทียบเคียงไปกับลำตัวทั้งสองข้างบริเวณใต้ปีก แผ่นหางดิ่งคู่ทำมุมเฉียงออกไปด้านนอก มีการติดตั้งแผ่นเสริมความแข็งแรงที่โคนปีก เนื่องจากเคยเกิดรอยร้าวในช่วงต้นๆของการใช้งาน จากการออกแบบทั้งหมดทำให้ F/A-18 มีมุมปะทะที่สูงมาก ข้อได้เปรียบของ F/A-18 คือมันยังคงควบคุมเครื่องบินได้ดีในช่วงที่ความเร็วต่ำ จากขนาดปีกที่ใหญ่ของมัน แต่ก็แลกด้วยความเร็วสูงสุดที่ลดลงจากแรงต้านที่เกิดขึ้น อย่างไรก็ดี โดยกำลังของเครื่องยนต์ที่ให้อัตราส่วน Thrust to Weight Ratio ที่มากกว่า 1 ทำให้มันสามารถเร่งความเร็วไปยังย่านซุปเปอร์โซนิกในการรบแบบ BVR ได้ไม่ต่างจากเครื่องบินขับไล่แบบอื่นๆ เครื่องยนต์ F/A-18 ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบแฟนแบบ General Electric F404-GE-402 จำนวน 2 เครื่องยนต์ ที่ให้กำลังแบบ Dry Thrust ที่ 1,500 ปอนด์ฟุต และสูงสุดเมื่อใช้สันดาปท้าย 17,750 ปอนด์ฟุต กำลังของเครื่องยนต์ทั้งสองนี้ทำให้ F/A-18 Hornet มีความเร็วสูงสุดที่มัค 1.8 ที่ความสูง 40,000 ฟุต ถังเชื้อเพลิงภายในบรรทุกเชื้อเพลิงได้สูงสุด 1,860 ปอนด์ เครื่องยนต์ในตระกูล General Electric F404 ของ F/A-18 นี้เป็นเครื่องยนต์ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูง มีการนำไปต่อยอดพัฒนาใช้กับเครื่องบินขับไล่แบบอื่นๆ อย่างเช่น เครื่องบิน Gripen KAI T-50 Golden Eagle และ HAL Tejas ห้องนักบิน F/A-18 เป็นเครื่องบินแบบแรก ๆ ที่ใช้จอแสดงผล Multifunction Display แบบจริงจัง โดยตั้งแต่รุ่น A ห้องนักบินจะมีจอแสดงผล CRT 2 สีหลัก 3 จอ และมีจอแสดงผล RWR ติดตั้งที่ด้านขวา เครื่องวัดอนาล็อกต่างๆ มีไว้แค่เพื่อเป็น backup ในกรณีฉุกเฉิน ข้อมูลพารามิเตอร์ต่างๆ ที่สำคัญในการบินแสดงบน Head Up Display ตรงกลาง นักบินสามารถควบคุมผ่าน stick และ Throttle ที่เรียกว่า HOTAS และเช่นกัน F/A-18 เป็นเครื่องบินขับไล่แบบแรก ๆ ที่เริ่มใช้งานแผนที่ดิจิตอล Moving Map ห้องนักบินของ F/A-18 จะให้ความตระหนักรู้สถานการณ์แก่นักบินที่ดี อันจะทำให้ลดภาระของงานในการทำภารกิจที่มีความกดดันสูง เก้าอี้นักบินใช้งานของ Martin Baker SJU 5A ในเครื่องบินรุ่น 2 ที่นั่งอย่าง FA-18B จะถูกใช้งานในภารกิจฝึกเป็นหลัก แต่ใน FA-18D ได้ถูกนำมาใช้งานในการโจมตี โดยให้นายทหารระบบอาวุธ WSO เป็นผู้นั่งหลัง ระบบตรวจจับ F/A-18 ในรุ่นแรกจะใช้งานเรดาร์ Pulse Doppler แบบ AN/APG 65 ใช้ความถี่ย่าน X-band และมีสายอากาศแบบ Slotted Planar Array ออกแบบโดย Hughes Aircraft เรดาร์นี้เป็นเรดาร์ Multifunction ทำงานได้ทั้งแบบอากาศสู่อากาศ โดยมีโหมด Velocity Search Range Wide Search Track Wide Scan และ Single Target Track เรดาร์แบบนี้มีความสามารถในการใช้งานลูกจรวด AIM 120 AMRAAM ในส่วนของการทำงานอากาศสู่พื้น สามารถใช้ต่อการโจมตีเรือรบผิวน้ำ และการสร้างภาพแผนที่ด้วยคลื่นเรดาร์ หลังจากที่ AN/APG 65 ถูกใช้งานได้ไม่นาน ก็มีการปรับปรุงรุ่นใหม่อย่าง AN/APG 73 ที่หน่วยประมวลผลและหน่วยความจำดีขึ้น รวมถึงในโหมดอากาศสู่พื้นยังให้ภาพแผนที่ที่มีรายละเอียดสูง เรดาร์ APG 73 แบบใหม่นี้เริ่มนำมาใช้งานตั้งแต่ปลายทศวรรษที่ 1980 และถูกผลิตขึ้นมาจนถึงปี 2006 ด้วยจำนวนมากถึง 932 ระบบที่นำไปใช้งานในอีกหลายประเทศ การพิสูจน์ทราบเป้าหมายจะมีระบบ IFF ติดตั้งที่บริเวณส่วนหัวใกล้กับแคนโนปี ในการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินจะมีการติดตั้ง Targeting Pod ที่ใต้ Intake โดยใน FA-18A จะใช้งาน pod แบบ ANAAS 38 Nighthawk และ ANASQ 173 ในการชี้เป้าด้วยเลเซอร์ แต่ในภายหลัง F/A-18 รุ่น CD จะนิยมใช้ระบบ ANASQ 228 ADFLIR ระบบป้องกันตัวเอง RWR ของ F/A-18 ใช้งานของ ANALR 67 ที่ครอบคลุมความถี่เรดาร์ตั้งแต่ 0.5 ถึง 20 GHz มีสายอากาศหลายชุดติดตั้งทั่วลำตัว ทำให้มุมในการรับสัญญาณเรดาร์ครอบคลุมทุกทิศทาง นอกจากนี้ยังมีสายอากาศเรดาร์ความถี่ต่ำที่ด้านล่าง เพื่อแจ้งเตือนสัญญาณในการควบคุมลูกจรวดของข้าศึก ในส่วนของการรบกวนสัญญาณเรดาร์ F/A-18 มี Internal Jammer แบบ ANALQ 126B สำหรับป้องกันตัวเองจากเรดาร์ควบคุมการยิง Chaff และ Flare ใช้ช่องปล่อยแบบ ANALE 39 ระบบอาวุธ ปืนใหญ่อากาศขนาด 20 มิลลิเมตร M61A1 Vulcan ติดตั้งบริเวณส่วนหัว พร้อมกระสุน 578 นัด จุดติดตั้งอาวุธทั้งหมด 9 จุด บรรทุกอาวุธได้ 13,700 ปอนด์ เลือกติดตั้งอาวุธได้ดังนี้ จรวดนำวิถีอากาศสู่อากาศระยะใกล้ AIM-9 Sidewinder AIM-132 ASRAAM IRIS-T จรวดนำวิถีอากาศสู่อากาศพิสัยกลาง AIM-7 Sparrow AIM-120 AMRAAM จรวดนำวิถีอากาศสู่พื้น AGM-65 Maverick AGM-84 Harpoon AGM-154 JSOW AGM-158 JSSM จรวดนำวิถีต่อต้านการแพร่คลื่น AGM-88 HARM ระเบิดนำวิถีเลเซอร์ GBU 10 12 และ 24 ระเบิดตระกูล JDAM ขนาด 500 ปอนด์ ระเบิดตระกูล JDAM ขนาด 2,000 ปอนด์ ระเบิดไม่นำวิถี และจรวดไม่นำวิถี F/A-18 เริ่มเข้าสู่การรบครั้งแรกในเดือนเมษายนปี 1986 ในปฏิบัติการโจมตีลิเบีย มันได้ทำหน้าที่ของการเป็น Suppression of Enemy Air Defense หรือ SEAD ซึ่งคือการทำลายระบบป้องกันภัยทางอากาศของข้าศึก และในช่วงสงครามอ่าวปี 1991 กองทัพเรือและนาวิกโยธินสหรัฐได้วางกำลัง F/A-18 รวมกันเกือบ 200 ลำ ในสงครามนั้นมันได้แสดงผลงานในการยิงเครื่องบินมิก 21 ของอิรักตกไป 2 ลำ หลังจากการสิ้นสุดปฏิบัติการ F/A-18 ได้ทำการบินทั้งหมด 4,551 เที่ยวบิน มีเครื่องบินได้รับความเสียหาย 10 เครื่อง โดย 3 ลำจากในนั้นถูกยิงตก จากรายงานของ CIA ที่ไม่มีชั้นความลับเผยว่า F/A-18 1 ลำอาจถูกยิงตกด้วยเครื่องบินมิก 25 ของอิรัก ทั้งกองทัพเรือและนาวิกโยธินสหรัฐต่างใช้งาน F/A-18 มาอย่างโชกโชนในภารกิจต่างๆ เป็นเวลามากกว่า 20 ปี สำหรับลูกค้าต่างประเทศของ F/A-18 ทั้งหมด มันได้ถูกนำเข้าไปประจำการกับกองทัพอากาศ โดยมีตั้งแต่ออสเตรเลีย แคนาดา ฟินแลนด์ คูเวต สเปน สวิตเซอร์แลนด์ และประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มาเลเซีย ที่เลือกใช้งาน FA-18D เจ้า Hornet นี้ถูกผลิตขึ้นมามากกว่า 1,400 เครื่อง โดยมีผู้ใช้งานหลักคือกองทัพสหรัฐ ที่ถึงแม้ปัจจุบันจะถูกปลดประจำการลงไปแล้วจนเกือบหมด รวมถึงมีผู้ใช้งานต่างประเทศก็เริ่มทยอยที่จะหาเครื่องบินแบบใหม่ๆมาทดแทน แต่ตำนานของมันก็ยังถูกหยิบมาพัฒนาเป็นเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 4.5 อย่าง FA-18EF Super Hornet ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นและเทคโนโลยีต่างๆที่ทันสมัย ไปจนถึง EA-18G Growler เครื่องบินสงครามอิเล็กทรอนิกส์ขั้นก้าวหน้า ที่ยังคงประจำการไปอีกไม่ต่ำกว่า 20 ปี